มื้อนี้มาหลังบ้านอีกจ้า แดดดีดี ดอกกุหลาบอันที่แต่งกิ่งเพิ่นออกเนาะ ดอกเพิ่นเริ่มบานอีกละ อันที่ตัดออก เพิ่นถืกแดดเพิ่นก็สิค่อยๆ บาน สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้พาเข้าสวนน้อยๆ กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพิ่นถืกแดดอีกละ ถืกฝนมาโดน ที่บ่ทันได้เอาเพิ่นออกไปใช้ เพราะว่าอยากสิทดลองว่าเพิ่นสิแดงให้บ่นะ เดี๋ยวสิเอาเพิ่นออกไปใช้อยู่ ผักก็เริ่มใหญ่ละ มีต้นมะเขือ เอาน้ำหดอันหญ้าบางหนึ่งบ่ได้ขึ้นไป ไปจ้ะ เดี๋ยวอัน มาเขย่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อ เบิ่งปลาเพิ่นสิมาเล่นน้ำ แดดดีๆ ก็เขย่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่แดด เพิ่นสิได้แดงเร็วๆ นะ เขย่าเรียบร้อยแล้วจ้า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แดดฮ้อนต้องฟ้าวเข้าบ้าน ไปอัน พรวนดินอันต้นอันผักบางหนึ่งหั่น เพราะว่าหดน้ำเพิ่นทุกมื้อเนาะ ไปอันพรวนหม่องข้างๆ เพิ่นให้เพิ่นดินบ่แน่นจ้า อันที่เฮ็ดอันงวดก่อนน่ะ อันที่ตั้งไว้น่ะ เห็นบ่ เพิ่นก็แดงอยู่เด้ เพิ่นค่อยๆ แดงน่ะ ตอนแรกเพิ่นบ่แดง ตอนแรกเพิ่นออกแต่สีส้มเนาะ บ่แดง เพิ่นเริ่มแดงให้ละ เบิ่งแดดฮ้อน แดดฮ้อนแฮงๆ เข้าบ้านแล้วจ้า เขย่าเพิ่นนั่นใส่แดด กุหลาบก็ตัดอันดอกเพิ่นออกไปใส่แจกัน ให้ลูกชายซาบะ เพราะว่าอันเพิ่นสิได้อันแตกกิ่งยอดใหม่นะ ดอกเพิ่นสิได้ดกๆ หอมๆ นะ จ้า สิได้จัดหลังบ้านใหม่อยู่ มันรก บ่มีหยังสิอวดแล้ว อวดเบิดแล้ว ผักก็อวดแล้ว ว่าแต่อันมื้อนี้อันเว้าถึง มื้อวานนี่เห็นหนอนโตหนึ่งแม่นบ่ แมงบง อยู่ต้นอันนั่น ต้นมะกรูด มื้อนี้ก็ไปเห็นอีกโตหนึ่ง กินใบแหน กำลังสิไปหาอันยาไปฉีดเพิ่น ไปยกใบเพิ่นขึ้นนะ กำลังสิหาอันกรรไกรหายาไปฉีดตัดกิ่งออก เพิ่นฮู้ทันแหม หนีเสยแหม งึดหลาย กูตายแน่นอน กูตายแน่นอน ต้องฟ้าวหนี จักไปอยู่ไสบุนี่ เอายาไปฉีดไว้แล้วนี่ ต้องไปเบิ่งเพิ่นดูๆ แล้วทีนี้ มันมาแอบไข่ใส่ยามใดบุญ ผีเสื้อก็เลยเนาะ พวกผักอันนี้ ผักอันบ้านเฮานี่ ผักอีตู่ ผักอันกะเพรา อันโหระพานี่ จักหน่อยสงสัยเต็มเลยมั้งนี่เนาะ ไปอีหลีแล้วทีนี้ มึงนึงอันเว้าค้าง มาเว้าเรื่องอันแมงบงมากินอันใบมะกรูด บ๊ายบาย